สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ทางร้านพามาชมพ่นหมอกลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ขนาด หนึ่งร้อย หัวพ่นนะครับ ชุดนี้เป็นชุดพ่นหมอกแรงดันสูง ซึ่งทางร้านให้ไปครบชุดนะครับ ตัวนี้เป็น stand สำหรับติดตั้งปั๊มนะครับ แล้วก็ตัวปั๊มตัวนี้มีความแรงค่อนข้างสูงมากเลยครับ สี่ลิตร เจ็ดสิบ บาร์นะครับ ตัวปั๊มเป็นปั๊มแรงดันสูงนะครับ ทางร้านมีเกจวัดแรงดันไปให้ด้วยนะครับ จุดนี้เป็นจุดปรับแรงดันนะครับ ต้องการแรงดันที่สูงขึ้นหรือลดลง จุดนี้น้ำเข้านะครับ แล้วก็จุดนี้น้ำออกไปยังสาย พี อี ที่ทนแรงดันสูงได้มากเลยนะครับ แล้วก็จุดนี้เป็นจุดเติมน้ำมันเครื่องในการดูแลรักษาปั๊ม service ต่างๆนะครับ ท่านจะได้ไปแบบนี้เลย แล้วก็อุปกรณ์อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยจะครบชุดนะครับ ให้ไปทั้งหมดเลยนะครับ สายข้อต่อหัวพ่นนะครับ ชุดกรองแล้วก็ชุดควบคุมหรือว่า timer นะครับ ให้ไปครบชุดติดตั้งง่ายท่านไปทำได้เองนะครับ สามารถไปจัดการในการลดฝุ่น ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน บ้าน โรงงาน ไซต์ก่อสร้าง อุตสาหกรรม ถนนหนทางได้หมดเลยนะครับ ลักษณะม่านหมอกที่ได้จะมีความละเอียด หมอกหนา หมอกแน่น รัศมีหมอกไกลกว้างนะครับ ในการที่จะดักจับฝุ่นในพื้นที่ต่างๆ จากการทำงานนะครับ ลดข้อร้องเรียนต่างๆ แล้วก็เพื่อสุขภาพของคนทำงานในบริเวณนั้นๆด้วยนะครับ ดูหมอกหมอกนะครับ แน่นมากนะครับ ตัวนี้แรงอัดถึง สี่ลิตร เจ็ดสิบ บาร์นะครับ ม่านหมอกหนาแน่นจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะดักจับอณูฝุ่นต่างๆได้ดีมากเลยนะครับ นี่นะครับ จัดไปให้ครบชุดนะครับ ท่านสามารถไปติดตั้งได้เองง่ายๆ คุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับปั๊มลดฝุ่นชุดนี้นะครับ รองรับ หนึ่งร้อย หัวพ่น สนใจสอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า หก ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า ส่งทั่วประเทศครับ